ติสา นี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมมารันมาเป็นแบบนี้ล่ะลูก
แม่จ๋า ข้าฝากดูแลน้องน้อยด้วยนะ
บัวเงินรีบไปเชิญหมอหลวงมาที่นี่เร็ว
ข้าจะรีบไปหาเจ้าปรันมา
ไปเถอะลูกไม่ต้องห่วงแม่จะดูมารันมาให้เอง
รีบไปเถอะพี่ชายไม่ต้องห่วงน้องน้อยนะ
มารันมา เกิดอะไรขึ้นลูก
วันนี้มีเรื่องที่ตลาดจ้ะ พี่ชาย
น้องน้อย หมอบอกว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกติสาทำแผลแล้ว มันสมานแผลด้วยสมุนไพรบ่อยๆสองสามวันก็หาย เดี๋ยวก็กลับมาวิ่งได้เหมือนเดิม
แม่พูดอย่างกับว่า น้องน้อยเป็นเด็กๆอย่างนั้นเนี่ย
มารันมา น้า
น้านันทวดีกับพี่ชายคอยช่วยเหลือข้ามาตลอด ตั้งแต่ข้าจำความได้
อเลยาแม่ของเจ้าเป็นคนดี ไม่เคยเห่อเหิมว่าเป็นคนโปรดของเจ้าศรีพิษยาองค์ก่อน แต่น่าสงสาร บุญน้อยนัก เห็นหน้าเจ้า น้าก็อดคิดไม่ได้ อยากมีลูกสาวหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างเจ้าสักคน
น้องน้อยเป็นน้องของข้า ก็เท่ากับเป็นลูกสาวของแม่
มาลันมา
ข้ารู้ว่าเจ้ามาทำไมอุตลา
เจ้านางอินยาบอกว่าให้ข้ามาตาม
ข้าบอกว่าข้ารู้แล้ว
ให้น้องน้อยไปเถอะพี่ชาย
ไปบอกเจ้านางอินยา ว่าข้าจะพามารันมาไปส่งเอง ไป
ดูแลคนของข้าดีเหลือเกินนะติสา สมกับเป็นแม่ทัพผู้หาญกล้าปกป้องคนทั้งสีพิษยา
มรันมาบาดเจ็บ ควรได้รับการพักผ่อน
งั้นเหรอ ไปพักสิมรันมา พักจนกว่าจะหายดียังไม่ต้องมารับใช้ข้าหรอก ไปสิ อย่าให้แม่ทัพติดสาต้องห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะทาสเพียงคนเดียวอย่างเจ้า ข้าทำให้เจ้าพอใจหรือยังติดสา ลุกขึ้นเถอะ ข้าดีกับมารันมาพอหรือยัง เจ้าจะได้เลิกมองว่าข้าเป็นเจ้านางผู้โหดร้าย
ข้าไม่มีสิทธิ์คิดเช่นนั้นกับเจ้านาง
แล้วถ้าข้าจะให้สิทธิ์กับเจ้า สิทธิพิเศษเหนือกว่าทุกคน สิทธิ์ที่เจ้า จะได้รู้จักข้าลึกซึ้งยิ่งกว่าใคร
ข้าซาบซึ้ง และขอรับความเมตตาจากเจ้านางไว้ ด้วยการถวายชีวิต ในฐานะทหารที่จะคุ้มภัยแก่ราชวงศ์ศรีพิษยาทุกพระองค์ และข้าจะสรรเสริญชื่อของเจ้านางอินยา เชื้อพระวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ให้ทุกคนในแผ่นดินได้รับรู้ หากเจ้านาง จะเผื่อแผ่ความเมตตาให้กับมรันมาบ้าง
ได้สิ ข้าจะเมตตามารันมา จนถึงลมหายใจสุดท้ายของมัน หายเจ็บหรือยังมารันมา
เจ้านางต้องการสิ่งใด
ข้าจะแจกจ่ายน้ำมันดอกจันกระเพาะศักดิ์สิทธิ์ให้ชาวเมืองที่รักของข้าอีก ในคืนวันบูชาพระเพ็งที่กำลังจะมาถึง ดอกจันกระเพาะในวังหลวงคงมีไม่พอ เจ้าไปเก็บมาหน่อยที่เนินเขานอกเมือง เก็บดอกที่บานในวันพรุ่งนี้เท่านั้นเพราะมันตรงกับวันเกิดข้า เลือกเก็บเฉพาะดอกที่บานตอนเช้าแต่ยังไม่โดนน้ำค้าง กลิ่นมันถึงจะหอมต้องใจข้า ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะให้คนพาเจ้าไปคืนนี้ ไปค้างซะที่นอกเมืองเพื่อรออรุณรุ่ง ไปทำให้ข้า
เจ้านางจะฆ่ามันมา